ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ผู้ว่าปากน้ำ นำทัพขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์กลางน้ำ ที่บริเวณองค์พระสมุทรเจดีย์ ตำบลในคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานพิธีขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ โดยมีนางนงรัตน์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตรชินศรี นายชัยพจน์จรูญพงษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสุเมธธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสัญญาจีระออน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจสมุทรปราการ นางสาวชนธิดาเสาวเหม เลขานุการนายกอบจ นายเจนเจตเจนนาวิน ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายภูธนะชมภูมิ่ง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วม ทั้งนี้องค์พระสมุทรเจดีย์เริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองสามเจ็ดหนึ่ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่ สมัยก่อนผู้คนส่วนใหญ่จะเรียกกันติดปากว่าพระเจดีย์กลางน้ำ เนื่องจากบริเวณเดิมบริเวณที่ก่อสร้างพระสมุทรเจดีย์เป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบ งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นประเพณีที่สำคัญ ชาวสมุทรปราการจัดขึ้นเพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีติดต่อกันมานานหลายปี เพราะองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นที่เคารพสักการะที่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสมุทรปราการ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ของจังหวัดสมุทรปราการที่จัดสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งงานจะเริ่มในวันแรม ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีครับ
ขอเสียงปรบมือ
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้กรุณามาเป็นประธาน และร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานนมัสการ
แห่รถบุพชาติรออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้ขบวนจะสั้นหน่อย
ในขบวนแรกนะครับต้องขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรปราการนะครับผู้อำนวยการไตรรัตน์ก้อนทองคำเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณ ปกติเราก็จะมีซีดีเอานะครับ ซึ่งก็เป็นการปรับ วิธีการร่วมพิธีครับ
สาวงามอยู่บนรถบุษบก
ได้ทราบข่าวมาบนรถก็เป็นคณะครู ด้านหลังนี้ก็เป็นคุณครูวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการไหมฮะ โรงเรียนสมุทรปราการ
สวยงามค่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนรถบุษบกค่ะ
แหมหน้าตายังเด็กเลยฮะ
เอาไว้ โดยปกติแล้วเนี่ยจะคลี่ออกยาวๆเลยค่ะ แล้วก็จะต้องต่อหางอีกหลายทางเลยนะคะ กว่าจะรอบเรียกว่าเดินเนี่ยงูกินหางนะคะ หัวชนหางเลยก็ว่าได้
ครับในโอกาสนี้ครับท่านประธานเป็นตัวแทนไปแล้วนะครับในลำดับนี้
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.